สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมจากตอนที่แล้วเองเนี่ยก็เรียกได้ว่าเพิ่งจะเล่าเรื่องว่าแบบมีคนเนี่ยนะครับผมแบบว่าเอาข้อมูลมาปล่อยว่าแบบโอ้โหจะมีตัวละครไหนเนี่ยโผล่มาใน Doctor Strange บ้างถูกไหมครับ ก็เรียกได้ว่าแต่ละตัวเนี่ยน่าสนใจมากๆเลยนะครับผมหากใครเนี่ยนะครับไปดูคลิปนั้นมาแล้วเนี่ยเราก็มาดูคลิปนี้ต่อเลยนะครับก็แบบว่าเอ้ยตัวละครที่เราพูดกันในคลิปนี้เนี่ยมันไม่ได้มีชื่ออยู่ในไอ้ list เมื่อกี้ไม่ใช่เหรอวะ แล้วมันจะมาออกเหรอ ซึ่งแน่นอนแหละ list นะครับผมถึงแม้ว่าจะเป็น list จากวงในหรือว่าเป็น list จากซอสที่แม่นมากๆเนี่ยคือมันก็อาจจะไม่ได้บอกทั้งหมดไงมันอาจจะมีตัวละครอื่นๆมาก็ได้ ซึ่งจริงๆเนี่ยนะครับตัวละครนี้เนี่ยก็เป็นตัวละครที่มีข่าวมาบ้างอยู่เหมือนกันนะว่าจะมาปรากฏตัวนะครับผมในหนัง Doctor Strange นั่นเอง แล้วทีนี้เองเนี่ยทำไมเราถึงต้องมาทำคลิปนี้มันมีแหล่งข่าวใหม่อะไร หรือว่ามันมีซอสไหนที่น่าเชื่อถือได้อย่างนั้นเหรอ คือเรียกได้ว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันก็คือ Ghost Rider นั่นเองนะครับแล้ว Ghost Rider เนี่ยในเวอร์ชันเป็นหนังเองเนี่ยนะครับเราคงคุ้นชินกับแบบเวอร์ชันของนิโคลัสเคจแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมถ้าจะพูดถึงใน Marvel เองอะในซีรีส์ Agent of ชีลด์ เองเนี่ยก็มี Ghost Rider อีกคนหนึ่งเหมือนกันนะครับนั่นก็คือ Robbie Reyes นั่นเอง ที่นี้เองเนี่ยนะครับเรื่องราวมันเกิดขึ้นจากอะไรนะครับคือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับหลังจากที่แบบตัวของ Ghost Rider หรือตัวละครต่างๆเนี่ยมันมีข่าวกับ Doctor Strange เต็มไปหมดเลยถูกไหมตอนนี้เองอ่ะก็เรียกได้ว่าเริ่มที่จะใกล้วันฉายเข้ามาทุกทีทุกทีแล้วครับที่นี้เองเนี่ยนะครับผมจู่ๆเนี่ยนะครับก็มีการทำพิรุธเนี่ยหลุดออกมานะครับผมนั่นก็คือทาง Sony เองอ่ะได้เผลอนะครับหรือไม่เผลอก็ไม่รู้แหละหรือแบบคิดยังไงไว้ก็ไม่รู้เตรียมการไว้ล่วงหน้าก่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่เอาเป็นว่า Sony เนี่ยทำแบบนี้ลงไปนะแล้วแฟน Marvel ก็เลยคิดว่านี่ต้องเป็นพิรุธอย่างแน่นอนเลยก็คือ Sony เนี่ยนะครับจู่ๆเนี่ยนะครับผมก็มาอัพตัวอย่างหนัง Ghost Rider ทั้งสองภาคที่นิโคลัสเคจเนี่ยได้เล่นมาเนี่ยลงมาในช่อง Sony เฉยเลยครับซึ่งจู่ๆก็อัพมาเลยนะครับผมแบบว่าไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยอะไรเลยแฟนคลับ Marvel ก็ฮือฮาสิครับแต่มันอาจจะไม่ได้มาใน Marvel ก็ได้นะครับเขาอาจจะลงในแบบฉลองครบสิบปีกับสิบห้าปีหรือเปล่านะครับก็เป็นไปได้เหมือนกันแต่แบบว่าจู่ๆจะมาลงทำไมเนี่ยมันก็ดูพิรุธแตกสุดๆเลยถูกไหมแฟน Marvel เองเนี่ยนะครับก็แบบว่าโอ้โหเนี่ยยังไงก็ต้องมาแน่ๆนะครับผมซึ่งผมคิดว่าก็มีโอกาสสูงเหมือนกันแล้วก็นิโคลัสเคจเนี่ยนะครับผมหลังๆเนี่ยก็ไปเล่นหนังเกรด B เยอะถูกไหมก็เรียกได้ว่าถ้ามาแบบนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นการ comeback ของเขาเลยก็ได้เพราะฉะนั้นเองผมคิดว่าการที่จะชวนนิโคลัสเคจกลับมาเนี่ยไม่น่าจะใช่เรื่องยากอะไรเลยนะครับแล้วก็เรียกได้ว่ามันก็จะส่งผลดีกับทั้งตัวของนักแสดงแล้วก็ตัวของแบบ Marvel เองด้วยถูกป่ะแฟนคลับเนี่ยก็ชอบนิโคลัสเคจกันค่อนข้างเยอะนะเพราะว่าเป็นมีมเยอะแล้วก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดมาจริงๆแต่กลับกลายเป็นว่าเป็น Ghost Rider ที่ไม่ใช่นิโคลัสเคจแล้วอันเนี้ยเหมือนลงไว้เพื่อให้คนอยากไปดูเรื่องราว Ghost Rider ในเวอร์ชันอื่นๆต่อก็ก็ไม่เสียหายอะไรอยู่ดีถูกไหมเราก็ยังดีใจที่ได้เห็น Ghost Rider อยู่ดี แบบจะเป็นเวอร์ชันใหม่จะเป็นแบบล็อบบี้เลเยสหรือจะตัวใหม่เลยอะไรยังไงเนี่ยผมก็โอเคหมดเลยครับแต่เรียกได้ว่าพอมาแบบนี้เนี่ยโอ้โหมันเหมือนแบบหลุดพิรุธกันมาเลยจริงๆนะเพราะจู่ๆเราคงไม่มาลงตัวอย่างหนังเก่าๆแบบโดยพร่ำเพรื่อหรอกถูกปะแล้วแบบลองไปดูในคอมเมนต์นี่ก็มีคนมาเม้นเกี่ยวกับเรื่อง Doctor Strange มากมายเลยนะครับผมก็เรียกได้ว่าน่าสนใจเป็นอย่างมากนะผมคิดว่าน่าจะมาแหละแล้วนิโคลัสเคจมาด้วยเนี่ยโอ้โหยิ่งพีคเข้าไปใหญ่เลยถ้าเราไปเทียบกับรายชื่อก่อนหน้านี้ที่มันแบบมีคนวงในเอามาพูดอะไรแบบนี้นะครับผมก็เรียกได้ว่าแต่ละคนก็พีคแล้วนะแต่ถ้ามีนิโคลัสเคจมาด้วยเนี่ยมันแบบพีคเพิ่มความพีคแบบขึ้นไปอีกเลเวลหนึ่งเลยคือแบบมันจะเพิ่มความมีมให้กับชาวอินเทอร์เน็ตอะแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้หนังอะดังได้ง่ายมากๆเลยถูกมายิ่งเป็นมีมอะไรแบบนี้คนก็ยิ่งอยากไปดูเพราะฉะนั้นเองผมคิดว่าถ้ามาเวลเนี่ยจะให้เรื่องจริงอะเอามายังไงก็คุ้มกว่านะครับโอ้โหพูดกันขนาดนี้ต้องมาแล้วล่ะก็เรียกได้ว่าหวังว่าเราจะได้เห็น Ghost Rider กันในหนัง Doctor Strange in the Multiverse of Madness นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปลองรวบรวมมาให้นะครับว่ามีตัวละครไหนที่มีข่าวบ้างนะแต่บอกไว้เลยว่ามันเยอะมากๆเลยแล้วมันอาจจะไม่ได้มาทุกตัวแต่ผมคิดว่าถ้ามาแค่ใน list ก่อนหน้านี้กับ Ghost Rider ผมก็พอใจมากๆแล้วมันอาจจะกลายเป็นหนัง Marvel ที่ยิ่งใหญ่กว่า Avengers เสียอีกนะครับและยังไงนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับที่เราได้นำมาเสนอให้กับทุกคนฟังกันหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ